I just can't let you go. Lord knows that I've tried to.
ไอจีแทบแตกไปเลยค่ะเมื่อ FC แห่ถาม นักร้องสาวซุ่มท้องกับผู้จัดการจริงหรือไม่
You said I was the
ค่ะ
No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันทีค่ะ หลังล่าสุดมีคนขุดเรื่องราวของนักร้อง
Now I wanna burn all the bridges between us.
สาวกระต่ายพรรณนิภาลูกทุ่งอีสานอินดี้ชื่อดัง โดยมองว่าซุ่มคลอดลูกเงียบๆ โดยหลายคนจับสังเกตจากรูปร่างของเธอที่อวบขึ้น ใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่มากขึ้น ซึ่งต่อมาค่ะมีการชี้เป้ามา ผู้จัดการของเธอก็คือพ่อของเด็กนั่นเอง และมีการขุดเรื่องแฟนเก่าของผู้จัดการมาคอมเมนต์แตกยอดมากมายค่ะ และหลังจากที่มีกระแสข่าวดังออกมา งานนี้ชาวเน็ตและแฟนคลับเลยอดรนทนไม่ไหว ต้องออกมาจี้ผ่านคอมเมนต์ถามสาวกระต่ายแบบรัวๆว่า เรื่องราวจริงหรือไม่ให้ตอบด้วย ถ้าจริงจะเลิกติดตาม บ้างก็ยุให้ฟ้องไปเลยค่ะ จากนั้นก็มีการสาดน้ำลายกันไปมาอย่างดุเดือด จนกลายเป็นดราม่ากลางไอจีของสาวกระต่ายขึ้นมาทันทีค่ะ
You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my